เอาแล้วครับผมก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ มาอยู่กับผมบอล BBN เจ ที วี นะครับผมก็มาอยู่กับ อ่ามาอยู่ตอนที่ผมเล่นนาคอสอ่าผมก็อันนี้มาเล่นกับ พี่เสี่ยวอู่เนาะนะครับผม ก็ นะครับตอนนี้มาอยู่กับผมที่เล่นอ่าเป็นนาคอสเนาะเพราะว่า ไอ มาเล่นนาคอสนะครับ อันนี้คือเกมแรกของวันนะครับที่เล่นนาคอสนะครับผม ก็ อาจจะเล่นแบบกลางๆอาจจะเล่นแบบเหมือนแบบมือตึงหน่อยนะครับเพราะว่า ไอ้มันมันเป็นเกมแรกของวันนะครับผม ก็ พี่เสี่ยวอู่เขาเล่นเป็นอันนี้นะครับผม ทอนนะครับผมโฮชิโนะไอนะครับพี่เสี่ยวอู่ นะครับก็ นะผม ผมก็นาคอสนะครับ เออเนี่ยทุกคน ฉากตรงเนี้ย เนี่ยผมนี่ เออผมฆ่าคิงแน็กได้เว้ย เออ <laughs> คือคิงแน็กมันคิงแน็กมันห้าวทุกคน เออคิงแน็กมันห้าวมันก็เลยโดนผมฆ่าเนาะ ก็เลยทำให้ผมขึ้นเวลสี่ง่ายนะครับผมแต่คิงแน็กมันใช้ตายเกิดเนาะมันก็เลยอันนี้ นะครับผม อันเนี้ยผมเจ้าแวนแต่เออแต่ไม่เป็นไรนะครับผม นะครับ ไอ ผมก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับผม อ่าพี่เซอูเขาโดน เขาโดนลุมนะครับเขาโดนลุมส่วนผมก็ เสร็จปุ๊บก็ จะมาช่วยนะผม เนี่ยอันนี้ผมดักผมผมดักเอาแวนนะตรงเนี้ย มาหลอดเข้าปุ๊บผมไปเลย แล้วผมก็ ผมหนีนะครับหนี ผมรำคาญถ้าถามว่าผมรำคาญตัวอะไรผมรำคาญได้มาเก่งตัวเดียวนี่แหละทุกคน อืม พี่เซลเขาก็อยู่นี่ ผม พี่เซลดากอนโดนฝั่งนู้นเอาไปนะผมโดนคิงแน็กตีเอาไปเนาะ ผมก็เลย คือตอนแรกๆผมยังไม่เอา object อะไรนะครับผมผมยังไม่เอา object อะไรหรอกนะครับตอนแรกๆผม ผมเอา Dark Slayer ตัวเนี้ย ผมจะมา Dark Slayer ตอนประมาณสามนาทีเนาะเกือบเกือบสามนาทีผมจะเอา Dark เพราะว่า มันจะมีประโยชน์กว่านะครับผมถ้า เอาตอนสามนาทีเพราะว่า ป้อมมันใกล้จะแตกแล้วก็ Dark มันจะออกมาง่ายกว่านะครับผม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเสียเปรียบสุดนะครับผม ผมมาช่วยไม่ได้เนาะเพราะว่าผมต้อง เออ แล้วก็เซตนาคอสที่ผมเล่นนะครับผม เป็นนาคอสไม่ออกรองเท้านะครับ เพราะว่าผมถนัดนาคอสไม่ออกรองเท้ามากกว่าเนาะ นะครับผม อ่า นะครับก็เซตไอเทมนาคอสก็นี่นะครับ นาคอสไม่ออกรองเท้าเนาะ นะครับ อันนี้มาจับตาดูรอเรียวนะครับผมลำ แต่ว่าลำลำไม่ตาย นะครับผม ลำลำไม่ตาย แต่โดนคิงแน็กฆ่า แต่นี่ครับ ตรงนี้แหละ ผมเอาสุดครับ ผมเอาสุด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตรงนี้ผมเอาสุดจริงทุกคน ผมผมเอาสุดเลยนะ ตรงเนี้ย ผมผมเอาสุดเลย เพราะว่าคือมันจะตายแล้วก็ให้มันตายไปเลยนะครับผม เอาเอาสุด แต่ตรงนี้ผมต้องเดินเนาะ เพราะว่า ไอ้ซิกแซกมากไม่ได้ มานาจะหมดด้วยทุกคน นี่ต้องเดินเอา ผมก็ อันนี้ผมให้พี่เสี่ยวอู่เขาถอยเนาะ เพราะว่าดูเลือดของพี่เสี่ยวอู่ด้วยนะผม เนี่ย นะครับ ผมแค่แท็บไง เรียบร้อย คือเอาตรงๆนะทุกคน แวนมันหิวนาคอสทุกคน เออ แวนมันจะฆ่านาคอสให้ได้ทุกคน ผมเลยบอกให้พี่เสี่ยวอู่มากลาง มาเคลียร์คลิปนะครับผม
A blue team tower has been destroyed.
อ่า ผมก็ฟาร์มตามปกติเนาะ คือมันจะมีจังหวะหนึ่งเนาะที่ผมเล่นนาคอสผิดทางเว้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะว่า มันจะมีจังหวะหนึ่งผมเล่นนาคอสกับหัวกับหาง ไอจะเรียกว่าลนก็ได้นะทุกคน จะเรียกว่าผมลนก็ได้ เพราะว่า ไอ ตอนนั้นผม ไอมัน เขาเขาเรียกไงทุกคนมันเลิกลัก เออ มันเลิกลักเนาะ เนี่ย มันจะมีจังหวะหนึ่งผมลนเว้ย คือไม่ใช่ตรงนี้นะ คืออันเนี้ย อัน อันเนี้ยผมไม่ได้ลนตรงเนี้ย แต่ว่าไอ ผมเอาแวนไม่ได้ เพราะว่าจริงนะนะผม ผมเลยกะว่าตอนแรกกะจะวัด แต่ว่าไม่วัดดีกว่า นาคอสมันเด้งเลือดอยู่แล้ว
Has been destroyed.
ตอนแรกกะจะเอาอภิเรดราก้อน แต่ ผมเอา นี่ คือ อันเนี้ยไอพี่เซอูต่อ damage อยู่เนาะผมก็เลยฆ่าคิกแน็กได้ก็เลยไม่มีปัญหาเนาะ ก็เลยผมก็ เดินโซนๆเล่นๆเอา นะผม มาเอาเลือด นะครับ ผมเอา buff แดงก็ทาร่าทาร่ามาช่วยตีนะผมให้ได้ buff แดงง่ายๆ อันนี้ก็เลย นี่ทุกคนจังหวะตรงนี้แหละที่ผมโลกเว้ย เออผมโลกตรงเนี้ยผมโลกเว้ยทุกคน ผมโลกเว้ยตรงเนี้ย คือโลกของจริงเลยทุกคนตรงเนี้ย จะเรียกว่าผมโลกก็ได้เว้ยผมเอา เอาตรงๆนะผมไม่ผมไม่น่าผมไม่น่าเดินกลับไปเว้ยเนี่ย เออ คือ ผม ไม่น่าแบบฟิกไปทางเนี้ยผมน่าจะฟิกไปนู่นนะคืออันเนี้ยผมโลกเว้ยทุกคน คือ จะได้ไงดีที่ผมโลกเพราะว่าไอ เขาเรียกไงคือ ผมโลกเพราะว่ามัน เขาเรียกไงวะ ไอ มันแบบ มันหลอนๆนะทุกคนก็เลยโลกนะครับผมก็เลยโลก แล้วแบบโลกแบบคือโดน shutdown ไปเลยนะครับก็เลยมันโอ้โหก็เลยเสียไปเลยตอนผมแบบผมผมคิดว่าไอ้เหี้ยตอนนั้นกูโลกได้กูโลกได้ไงวะ คือมันโลกเว้ยทุกคนอืม มันโลกเพราะว่าผมจะตายอยู่แล้วไง มันก็เลยแบบ มันมันลนเอาง่ายๆทุกคน มันมันเลยลน ผมเลยบอกพี่เสี่ยวอู่ว่าไอ้เดี๋ยวจะ เชิงเชิงก่อน ตอนนี้ผมเอา dark เอา dark อยู่เนาะ นะครับผมผมตอนนี้ผมเอา dark อยู่เนาะผมก็เลย อันเนี้ยเออผม ผมผมโมโหตรงนี้เว้ยผมโมโหเอลสุตรงนี้เว้ยทุกคน ผมโมโหตรงนี้ผมบอกไปตายกันให้หมดเลยไป เนี่ยผมผมโมโหตรงนี้มากเว้ย เออแม่งเอลสูกวนอะทุกคน อืม อันเนี้ย อันนี้ผมไม่ได้โลกนะแต่ว่า ส่งคลิกนะแต่ทาร่าเอาได้เนาะทุกคนทาร่าเอาได้ ทาร่าเอาได้ ก็เลยฝั่งนู้นก็เลยเสียเปรียบไปเยอะเลยนะครับผม คือที่จริงถามว่าถ้าผมฟลิกข้ามขื่อมาตรงมาตรงขื่อที่อยู่นอกพุ่มได้ไหมได้แต่ผมคิดว่าผม คืออันเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าทาร่าเข้าใจหรือเปล่านะแต่ว่า คือคนที่เล่นทาร่าเขาเล่นดีนะผมก็คือเขารู้ว่านาคอสตัดตอดเลือดให้แล้วให้เข้าเอาไปเอาเลยเออคือเนี้ยผมก็เข้าไปเอาเลยเว้ย เออนานาคอสตัดเลือดให้ขนาดนั้นทาร่าเข้าเลยทุกคนทาร่าไปใส่เลย เออ เนี่ยผมตี buff blue ก่อนเนาะ ตี buff blue ตี creep เล็กปุ๊บเสร็จปุ๊บ มึงจะไปไหนจูเดอร์ตอนนั้นทำอะไรตรู <laughs> ผมผมพูดอย่างนี้นะตอนนั้นทำอะไรตรู ผมพูดเลยตอนนั้นไม่ทำอะไรตูไม่ทราบ เนี่ยอันเนี้ยมันตรงนี้จะยากหน่อยนะทุกคน อันเนี้ยไอ้มาหลอดเปิดไมค์บอกนาคอสมามา buff แดงนะผมก็เลยมา buff แดงอันเนี้ยไอ้มาหลอดบอกขอผมเลยให้มาหลอดเนาะ นะผมก็ แล้วก็ set item ที่ผมออกนะครับก็ตามนี้นะครับผม นะครับผมแล้วก็ตามที่มาหลอดออกเนาะ นะครับตามนี้นะครับผม kill ไปสิบสามตายสองช่วยห้านะครับผมก็นาคอสไม่ออกรองเท้านะเพราะว่า ผม ถนัดเซตนาคอสไม่ไม่ออกรองเท้าเนาะ คือไอ้ตรงนี้ทุกคนช่วยคือผมไม่รู้นะว่า ผมโดน skill แวนเว้ยเนี่ยโดนวงระเบิดแวนเว้ยผมเลยไปนู่น เออตัวเนี้ยเพื่อนเข้าใช่ไหมผมอันนี้เลย มันตีไฟเลย แต่คิงเนี่ยจะเอาผมไปผม ผมฟลิปไปอีกทางเก็บ stack นาคอส ไอไอตรงเนี้ย แล้วผมแม่งผมโรเนลสูยิงเว้ย อันนี้มากเว้ย เออ ไอ้เหี้ยเอลสูแม่งกวนไอ้เหี้ยทุกคน มันกวนจริง เออ แต่ยังไงมันก็แพ้อยู่ดีทุกคน ฝั่งนู้นแพ้นะครับก็เลยแบบ สบายหน่อย เอลสูมันเหลือตัวเดียวมันทำอะไรมากไม่ได้นะทุกคนเนี่ย ห้ามมาก็ไม่ได้ มันจะเอามันจะเอาพี่เสี่ยวอู่นะทุกคนดูดิมันคือมันจะเอาพี่เสี่ยวอู่อย่างเดียวเลย นะครับคือมันจะเอาพี่เสี่ยวอู่อย่างเดียวเลย นะผม ผมก็เกิดมาก็ผมก็ฟาร์ม buff ฟ้านะผม เอา buff ฟ้า นะผม
Tower has been destroyed.
ตามนี้เลยที่ผมอันนี้ อ่า จังหวะเนี้ยผมเอาออฟเซียดราก้อนอีกตัวหนึ่งเนาะ เพราะว่า เราตอนเนี้ย อ่ะเนี่ยทุกคนดูนะ ของทอนมันมันมันถึงดาบแดงแล้ว ถ้ามีดาบไฟฟ้ามันจะทำให้แรงขึ้น นะครับผม เพราะว่าทอนเล่นเป็นเจาะเกาะร้อยนะครับเล่นเป็นเจาะเกาะร้อยมันก็เลยแรง นะครับผมทอนเล่นเป็นเจาะเกาะร้อยมันมันจะแรงนะครับ แล้วยิ่งมีดาบสายฟ้ายิ่งแรง ยิ่งมีไอ้มังกรสายฟ้านะครับ มันจะทำให้ทอนแรงขึ้น เยอะมาก นะครับ อันเนี้ยผมใส่สุดเลยทุกคน เออ ตรงเนี้ย คือแล้วแล้วพี่เสี่ยวอู่เขาเขาตามผมเว้ย นี่ เออ ชนะนะครับผม ถ้า ถ้าตาม คือ เนี่ย ทาทาร่าทาร่าเข้า ทาร่าเข้าแทงให้เลยทุกคน จบ จบแล้วทุกคน นะครับผม ก็นะครับสำหรับคลิปที่เล่นนาคอสวันนี้ก็อาจจะ เล่นแบบกลางๆอะไรหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมแรกของวันก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อ่า คลิปหน้านะครับผมก็คลิปหน้าถ้าคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับ แต่ว่า นะครับก็ส่วนคลิป ARK นะครับ ผมจะรอ ARK อัปเดตแล้วค่อยเล่นเนาะมันจะได้อ่ามันจะได้เล่นแบบสนุกสนุกหน่อยนะ ก็เดี๋ยวคลิป ARK รอมันอัปเดตก่อนนะครับผมไม่รู้มันจะอัปเดตเมื่อไหร่เนาะก็ในข่าวจากช่องอ่า One Happy นะครับผมบอกว่าจะอัปเดตนะครับ ก็รอเนาะนะครับ ก็ รอคลิป ARK ไปก่อนเนาะก็ตอนนี้เดี๋ยวจะอัดคลิป Free Fire อาร์ วี ไปก่อนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับผม Peace out.